จริงๆและตอนนี้ฮะผมเชื่ออย่างยิ่งว่าถ้าเรียกพวกเขาออกมาตอนนี้เสียงกรี๊ดต้องดังมากๆแน่ๆเลย
มากๆแน่
ขอเชิญพบกับบรรดานักแสดงจากซีรีส์รักฝุ่นตลบครับแกงส้มวิวยิปซีอาฟิล์มและเฟิร์น
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่วิวครับผม
แกงส้ม วิวยิปซี น้องเฟิร์นน้องฟิล์มและอาครับผม
สวัสดีครับเย้
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ทักทายพัทยาหน่อยเร็ว
สวัสดีครับพัทยาสวัสดีครับ สุดยอดจริงนะฮะ
โอ้ ละครเรื่องนี้เป็นโรดทริปใช่ไหมฮะเดี๋ยวก่อน
ถูกต้อง
ตอนนี้เราเดี๋ยวก่อนที่เราจะเข้าเรื่องของเนื้อหาละครเราแนะนำกันก่อนเรามีนักแสดงใหม่อ่า
ครับ ฮะ ถูกต้องน้องใหม่เลย
ๆน้องใหม่ฮะ
แกะกล่องนะครับผม
อ๋อนี่แกะกล่องมาเหรอครับ
แกะกล่องมาเลย
คนบ้าอะไรมาในกล่องมา
เออนะฮะ
เออ
ชื่ออัครรัตน์ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเออ
คุณ
ไม่ใช่ค่ะ
คุณอยู่มากี่ปีแล้ว
เออ
แองไม่ต้องพูดก็ได้
อ๋อโอเคโอเคครับครับครับ
คุณนี่ นี่เข้าวงการก่อนคุณสองปีก็พอลองนะครับผมเออ
เออ
เอออ้าวน้องเบิร์นก่อนเลย
ค่ะ สวัสดีค่ะ น้องจิรารุขจรอังกูนะคะ ชื่อเล่นชื่อเฟิร์นค่ะ
เออนะฮะ
ปรบมือให้กำลังใจน้องหน่อยแล้ว ได้มาจากการประกวดใช่ไหมจ๊ะ
ถูก
ใช่
อ่
ต้อง
ค่ะมาจากเอ่อรักฝุ่นตลบ
า
The Casting Project ค่ะ
อ่า
อื มนะครับผมในเรื่องเล่นเป็นอะไรเล่าให้ฟังหน่อย
เล่นเป็นปลายฝันค่ะเป็น
เล่นเป็นผีนั่นเองนะครับผม
อย่าไปบอกเขาอย่างนั้นสิคะเราเป็นซีรีส์ตลกไม่ใช่หนังผี
นะฮะ อ๋อโอเค อ๋อโอเคโอเคนะฮะ
เอ อเล่นเป็นเป็น
แฟนเก่า
เป็นเอ่อแฟนเก่าผม ใช่แล้วก็
เป็นต้นเหตุที่คุณต้องออกไประหงระเหิน
ใช่ แล้วผมก็จะนึกถึงเขาตลอดเขาก็จะโผล่มาแบบแป๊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 บนี้
แวบแวบ
ประธานโทษ
เจ้าที่พี่
ประธานโทษ
เออ
เป็นแฟนเก่าหรือหญิงห้อยอภวาออกมาแบบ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 
เออ แป๊บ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 นะฮะ
เออนะครับผมอ้าวฟิล์ม
เออนะฮะ
สวัสดีครับอีธนภัทรกาวิระ
เออ
คือพอเป็นผู้ชายเสียงกรี๊ดดังมาก
ถามก่อนถามก่อน
เออ
ต้องถามก่อนว่าฟิล์มหล่อไหม เออ
กับแกงส้มใครหล่อกว่ากัน
ชัดเจนมาก
เดี๋ยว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 พี่
อะไร
อย่างเงี้ยผมอายน้องนะ ผมบอกเลย
เอออ้าวฟิล์มรับบทเป็นใคร
นะ
รับบทเป็นโป้ครับ
อ่า
โป้เป็น
โป้งนี่
ค่ะ ก็จริงๆมะเหมี่ยวด้วยค่ะ หนูเล่นด้วย
อ๋อเล่นด้วยเล่นด้วยเล่น
คนนี้ด้วยมีคนนี้ด้วย
เขาเล่นด้วยกัน
ด้วย
มีคน
หนูเล่น
เขาเล่นด้วย
นี้ด้วย
ด้วยก็คือมะเหมี่ยวเนี่ย
กัน
เออ
มีแฟนเหมือนกัน
เออ
เป็นแฟนเก่าเหมือนกัน
มีแฟน เป็นแฟนเก่า
เออ
เป็นแฟนเก่า
เป็นแฟนเก่าโป้งอย่างนี้แล้วเธอมาเกี่ยวอะไรกันในเรื่อง
ใช่ ใช่ ต้องรอดูค่ะ
เอ
ไม่บอก
อต้องติดตามต้องติดตาม
ไม่ใช่ว่าเห็นผู้ชายหล่อแล้วมาแอลผู้ชายเหมือนคนเหมือนคนบางคนไม่ได้นะ
โอ๊ย
เออในเรื่องไงในเรื่องไงในเรื่องไง
ใครใครคะ อ๋อ
เออพอเห็นผู้ชายหลงอยู่กลางทางเรียกขึ้นรถเว้ยเฮ้ย
เอ
โอ้ย
อุ้ย
อ
เขามาเอง
เออ
เขามาเอง
เออผู้ชายขวัญรถ
เราแค่ไหว้พระเฉยๆเขาก็มาเอง
เขามาเองบุญขนส่งบุญบุญบนส่ง
เออ ผมดูเหมือนเป็นสัมภเวสีมาก พอไหว้พระปุ๊บมาเลยมามาเกาะผลบุญเลยนะฮะ
เออ เออ
ดีลงนี้
มาเกาะมาเกาะรถเลยนะมา
เออ เอามาเกาะรถ
เราพอจะได้รู้แล้วว่าสองสาวเนี่ยเขามีดวงว่าจะขึ้นคานเลยต้องไปเลยต้อง
ใช่ค่ะ
ใน
ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ในเรื่องในเรื่องในเรื่อง
เรื่องในเรื่องในเรื่องเรื่อง
ในเรื่องนะ
ในเรื่องในเรื่อง
ในเรื่อง
ทำไม
ในเรื่อง
ทำไมมันมีความอ่อนไหวกับเรื่องจริงอยู่เหรอ
อ้าวอายุอานามเท่าไหร่กันแล้ว
เออ
แกงส้ม
หล่อเลย
แกงส้ม
มันต้องถ่ายทำแบบ road trip ถ่ายทำแบบ road movie ความสนุกสนานเป็นยังไงกันบ้าง
ใช่ค่ะ
แกงส้มหันหลังหนีทำไมครับ
ทำไมมันยังไงมันยังไงมันสนุกหรือมันเหนื่อยอะไรยังไง
โอ้ยพูด ถ้าพูดถึงเรื่องความสนุกสนานแล้วเนี่ยคือพี่เข้าใจเขาว่าเราทำงานกันแบบ เยอะจนหลุดป่ะพี่ หลุดอะสติหลุดอะพี่
หลุดไปเลยอ่ะพี่หลุดไป
สติสตังค์ไม่เหลือเลยเหรอ
ถูกต้องครับผม
เลย
อ่าฮะ
คือตอนตอนเช้าเอาเราอย่างนี้ดีกว่าว่าเราจะไปถ่ายต่างจังหวัดเยอะแล้วทีนี้มันมีโอกาสไปครั้งเดียวเราต้องเก็บให้หมดทุกซีนเราจะเลิกกองกันประมาณเที่ยงคืนประมาณตีสามครึ่งเราจะตื่นมาแต่งหน้าใหม่
อ่า
ใช่ค่ะ
โอ้โห นะครับแล้วพอช่วงประมาณบ่ายๆเย็นๆเนี่ยทุกคนจะเริ่มพูดกันไม่รู้เรื่องแล้วจะเริ่มหัวเราะกันเองมองหน้าแล้วขำคือ
ตั้งแต่เช้า
อะไรนิดหน่อยก็เขา
ไม่มีอะไรก็ก็ข
ก็เขา
หัวเราะไม่มีเหตุ
ำหลุดไปแล้วนะ
ไปหมดทุกอย่าง
เออเออเออ
ฮะคือมันสนุกจริงๆนะฮะสนุกโดยที่ไม่ต้องมีอะไรมากระทบเราเลย นะฮะ สนุกมากนะฮะ
นั่งหัวเราะกันเฮฮาเก้งกังเก้งกังเก้งกังแต่ที่ออกมาได้ดูไปสองตอนสองตอนแรกแล้วใช่ไหมเป็นยัง
เออเออครับผม
ค่ะ
ไงบ้าง
ก็
feedback
ก็คือตอนแรกเนาะเพิ่งออกไปเมื่อเสาร์ที่แล้วอะค่ะก็คนบอกว่าสนุกดีค่ะ
ครับผม
ครับผม
แต่ว่าเรื่องราวมันจะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆอย่างคืนนี้ค่ะเป็นตอนที่สองนะคะอย่าพลาดกันเพราะว่าเนี่ยสาวๆจะเริ่มแข่งกันแล้วเดี๋ยวจะมาเปิดศึกว่าแย่งคนนี้
ครับผม ถูกอ่า อ่า อ่า
คือผมเนี่ยนะดูตอนแรกเนี่ยตั้งใจจะรอดูตัวเองสักพักออกมาอยู่แป๊บหนึ่งแล้วจบเลย ผมก็เออ แม่อยากจะดูเยอะๆก็ออกมาแวบเดียวนะเดี๋ยวมาดูกันคืนนี้เห็นเต็มๆแน่นอน
เออ เออ สองสาวจะใช้กลยุทธ์เต็มที่เพื่อยิ่งแย่งชิงตำแหน่งเพื่อให้ลงจากคานให้ได้
ครับ
เออนะฮะเป็นยังไงบ้างฟิล์มฟิล์มกับเฟิร์นได้ร่วมงานกับพี่ๆเขา
โอ้ยสนุกค่ะ ไม่เครียดเลย เพราะว่าพี่ๆ entertain ตลอดเวลานะคะ แล้วก็ให้คำแนะนำดีๆด้วยเออ
อ่า
คือพอน้องบอกว่าพี่ๆ entertain ผมเชื่อผมไหมครับนี่ไงว่ามันอยู่ๆก็ขำกันเองจนน้องก็เป็นไปด้วยนะฮะโดยที่น้องก็ไม่ได้อยากจะเป็นหรอกนะฮะ
อ่าครับผมอ้าววันนี้มากิจกรรมวันยกช่องอยากจะฝากอะไรกับชาวพัทยาบ้างครับผมสองสาวสองสาวช่วยกันพูดหน่อยเร็ว
เออ
ให้ให้พี่ยิปแล้วกันค่ะ
เออพี่ยีพี่ยิบแล้วกัน
อ่ะทำไมโยนมาล่ะ
เออ
อะอะไรเนี่ยเรื่องเป็นเป็นการเป็นงานก็โยนมาที่พี่ตลอดเลย
เออ
อะไรที่ไม่มีสาระบอกได้
เรื่องไร้สาระ อืมอะไรนะคะ
อยากจะพูดอะไร
ฝาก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 ผลงานของเรา
ฝากฝากฝากอะไรให้แบบว่า
ฝากผลงานของพวกเรา
ใช่
เอ
ไงคะก็ซี
ค่ะ
อ
รีส์นะคะรักฝุ่นตลบไหนใครได้ดูแล้วมั่งตอนแรกโอ้ยน่ารั
เออ
ก
หน่อยขอเสียงหน่อยค่ะขอเสียงหน่อย
ใครไม่ดูตอนแรกไปดูย้อนหลังได้นะครับผม
ครับผมแล้วมันจะมันจะรู้เรื่องไหมมันจะถอยหลังงี้ป่ะ
ใช่
ครับพี่ ครับ
ใจเย็นก่อน
สุดยอด
หมายถึง YouTube ใช่ป่ะ
YouTube YouTube ครับ
โอ้แย่จัง
เออนะ
ใครยังไม่ได้ดูตอนแรกนะคะ ก็ดูย้อนหลังได้ส่วนวันนี้คืนนี้เลยนะคะสี่ทุ่มก็จะมี episode ที่สอง
อ่า
ซึ่งพวกเรารับประ กันว่าสนุกกว่าตอนแรกแน่นอน
ติดตามให้ดี เพราะว่าเรื่องมันเต็มไปด้วยการเดินทาง
ใช
และช็อตภาพแต่ละแต่ละที่นะที่ที่คุณอยากไปที่คุณฝันอยากไปมันยังถูกถ่ายทำอย่างสวยงามมาก
่
ถูกต้อง
มี drone shot มีแบบอะไรที่แบบ
ค่ะภาพ สวยภาพสวยมาก
คุณไม่ต้องไปเองอ่ะ คุณได้เห็นความงดงามแบบนั้นในรักฝุ่นตลบอย่างแน่นอนวันนี้มาถึงที่นี่
ครับผม
ค่ะ
เล่นเกมกันปะล่ะ
อ่า มาได้เลยได้เลยค่ะ
สบายมาก
นะฮะ
กล้าเปล่าซุปตาปาร์ตี้เคยไปกันปะล่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่ไม่ได้จะต่อยผมใช่ไหมไม่ใช่นะโอเคครับ
ยังไง ไม่ได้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 ชวนเล่นเกม
อ๋อโอเคครับผม
อ่าเอางี้ดีกว่าเราแบ่งทีมเอาเป็นทีมยังไงดีนะผู้ชายผู้หญิงหรือว่า
แล้วแต่เลย
ตามอายุไหมฮะ
แบ่ง
โอ๊ย
เดี๋ยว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 
ใจเย็
ตามอายุก็เหลือคนเดียวอะดิ
น
อยู่คนเดียวอยู่คนเดียว
โอ้ยวิววิววิวไม่เยอะมั้งวิว
เออเออเออดีดีแบ่งตามผู้ชายผู้หญิงอ่าจะได้
เออ นะ โอเคครับ
โอ้ยถ้าเกิดถ้าเมื่อกี้นะถ้าเมื่อกี้นะแบ่งตามผู้ชายผู้หญิงแล้วเดินมาเข้ากลุ่มนี้นี่ฮาเลยนะ
โอ้พี่
ฮาตึมเลยนะ
พี่เล่นเลยนะมุกนั้นนะผมไม่เล่นนะพี่นะเอาเลยเอาเลยครับผม
อ๋อไม่เอานะไม่เอานะ ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของไอ้ตั้มมัน
ถูกต้องครับผม
เอาละฮะตอนนี้ได้แล้วสามคนบนเวที
ค่ะเราก็จะเลือกคนเข้ามาเล่นด้วยกับพวกเรานะคะอีก
ครับ
อ่า
สี่คนค่ะ